เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกล ไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้า สิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบา โชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรง เพราะฉันคือลูกรักจากรานไม่แกล้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผน เงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้น ไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะ ดาวพฤหัสบดีได้มีการย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎเป็นมหาอุด ส่งผลอย่างไรนะคะ กับชาวพิจิกบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับ ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยก่อนดวงดาวก่อนนะคะ ของชาวพิจิกนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเกือบๆสามเดือนตรงนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่และแทนด้วยเลขห้า มาอยู่นะคะในราศีกรกฎมาสถิตที่ราศีกรกฎแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ต้องบอกว่า เป็นตำแหน่งที่แบบดีมากๆ สูงเด่นเป็นสง่านะคะ อยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสุภะ อยู่ในเรือนสุภะของชาวพิจิก เรือนดีดาวดีนะคะ เรือนดีดาวดีต้องบอกแบบนี้เลย เออเรือนสุภะส่วนใหญ่จะให้สิ่งที่ดีๆ เรือนสุภะส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การเรียนรู้ทั้งในทางโลกและทางจิตวิญญาณนะคะ การมีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทั้งทางโลกและจิตวิญญาณ การที่เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีอ่ะ เออ เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีๆอะค่ะ ทำตัวเองให้ดีอ่ะ เป็นความรู้สึกแบบนั้น ดาวพฤหัสบดีมาจาก เรือนที่เกี่ยวข้องกับคุณคือเรือนการเงิน และก็มาจากเรือนปุตตะ มาจากเรือนกระดุมพระนะ และก็มาจากเรือนปุตตะด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามาจากเรือนการเงินคือเรือนกระดุมพระมาอยู่ในเรือนสุภะ โหดีมากๆ การเงินมาสุภะอะคุณ ดีไม่ดี ดี ส้มต้องบอกว่าดีมากๆ และถึงแม้คุณจะมีดาวบาปเคราะห์หรือดาวที่เบียนหรือดาวที่ไม่ถูกกันนะคะ ในในเรือนต่างๆเหล่านี้ แต่ก็ส้มก็ต้องบอกว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากกว่า ต้องบอกแบบนี้เลย เนื่องจากดาวดีและเรือนดี อีกอย่างหนึ่งในเรือนปุตตะ นะคะ เกี่ยวข้องกับบริวารโปรเจกต์ใหม่อะไรต่างๆนะ ก็ พอปุตตะมาอยู่ในเรือนสุภะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ส้มต้องบอกแบบนี้ค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคือในเรื่องของการเงินเลย นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเรื่องการเงินใครที่รอเรื่องเงินมานาน ในการเรียนการศึกษา การเรียนต่อหรือการไปต่างประเทศจะต้องรอเงินคุณได้แน่นอน ส้มบอกเลยว่าเงินมาแน่นอน ใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเงินดีมากๆ ใครทำงานออนไลน์เงินดีมากๆ และบางทีมีโชคด้วยถ้าคุณคิดดีทำดีอะนะคะ ในส่วนของเรือนปุตตะ ในเรือนปุตตะเนี่ยส้มมองแบบนี้ว่า ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่แน่นอน โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ นะคะ หรือว่าชื่อเสียงได้ บางคนเนี่ยนะคะ คิดดีทำดี ได้โอกาสใหญ่ๆ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนใหม่ๆ การเรียนคอร์สใหม่ๆ การเรียนคอร์สพัฒนาตัวเองแล้วเอาไปพัฒนางาน ทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ ประกอบกับได้เงินดีด้วย นะคะ ยิ่งฟรีแลนซ์ก็จะยิ่งมีในเรื่องของเอ่อโอกาสใหม่ๆ โอกาสทองเข้ามา หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานประจำ ก็จะมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นและมีเงินเพิ่มขึ้นด้วย ส้มต้องบอกเลยว่าชาวพิจิกส่วนใหญ่นะ มีแต่เรื่องดีๆ เออ คุณส้มมองว่าคุณเชื่อมั่นในความคิดดีๆ แล้วก็การกระทำที่ดีของตัวเองนะ แล้วมันส่งผลที่ดีกับคุณมากๆเลย มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างค่ะ ชาวพิจิกดีมากเลยอ่ะ อืม นะคะ Ace of Cups นะคะ นี่เรื่องใหม่จริงๆ หนึ่งถ้วย เป็นโอกาสที่เข้ามาหรือเป็นโปรเจกต์ที่คุณเปิดใหม่ก็ได้ และมันดีตั้งแต่แรก ส้มจะบอกเลยนะ ในช่วงตุลาคุณทำอะไรใหม่ๆ มันดีตั้งแต่แรก ช่ำๆเลย พลังงานดีอ่ะ หนึ่งถ้วยอ่ะ ดีมาก และ The Chariot นะคะ ต้องบอกเลยว่าชีพจรลงเท้ามากๆ ยิ่งเดินทางยิ่งรับทรัพย์ ส้มบอกเลย หลายคนนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติก หรือว่าการเดินทาง และทำให้คุณนะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเลย เออ ทำให้คุณมีเงินที่จะไปซื้ออะไร มีรถ มีบ้าน มีอะไรที่อยากจะมี อ c เซสซอรี่ต่างๆที่คุณอยากจะมี คุณมีได้หมด คุณมีได้หมด แล้วคุณจะเห็นภาพชัดมากๆในช่วงปลายตุลาและพฤศจิกา อุ้ยทำไมดีอย่างเงี้ย <laughs> ดาวมันดีอ่ะคุณ ไพ่ก็ดีเนาะ เออ เก้าถ้วย โชคลาภค่ะ โชคลาภเลย คุณคิดดีใช่ไหม หลายคนคิดที่จะไปเอ่อถือศีล เออ ถือศีลพัฒนาตัวเองในเรื่องของเชิงจิตวิญญาณ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณใจเย็น ทำให้คุณมีโชคเข้ามาด้วย คุณไม่ได้คาดหวัง คุณคาดหวังแค่ให้ตัวเองมีความสุข สุขกายสงบใจใช่ไหม แต่สิ่งที่คุณได้รับมา เพิ่มเติมมันคือโบนัส มันคือโชคลาภ มันทำให้คุณพูดดีเจรจาดีมากขึ้นและโชคลาภดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายคนได้โอกาสในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจา งานที่เกี่ยวกับศิลปินศิลปะ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำ คุณได้เป็นบุคคลโดดเด่น ในแวดวงการทำงานของคุณแน่นอน ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทน ทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญ แน่นอน เซนส์ดีมากด้วย นะคะ เซนส์ดีมาก The Moon งานออนไลน์ดี เซนส์ดี เซนส์แรง The Magician ทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณคิดเอาไว้ อืม มันจะเห็นชัดมากๆในช่วง ธันวา ทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณคาดการเอาไว้ และในเมื่อทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณคาดการเอาไว้นะ คุณจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองหรือควบคุมชีวิตตัวเองด้วย นะคะ คุณจะคาดการในเรื่องงานได้ดีเป็นบุคคลที่โดดเด่นและเจ้านายรักมากๆนะคะ แล้วส้มมองแบบนี้นะว่าด้วยความที่ว่าเอ่อมีในเรื่องของแปดถ้วยเข้ามาด้วยงานออนไลน์ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะ คุณน่าจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลัง ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิด คุณจะทิ้งในเรื่องของงานบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ ธุรกิจบางอย่างหรือความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ให้อะไรกับคุณ นะคะ คุณจะเดินหน้าต่อได้อย่างเต็มที่เต็มใจ นะคะ แล้วก็ไปสู่จุดที่มันดีกว่ามีแสงสว่างเข้ามา มันดีมากๆคุณ เหมือนคุณได้ปลดแอก ตัวเองออก เหมือนชีวิตคุณดีมากๆ แล้วได้ปลดปลดแอกตัวเองออกจากอะไรที่มันเป็น toxic แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย อันนี้แสดงความยินดีด้วยนะ มันเป็นการ transform ที่ดีมากๆเลยชาวพิจิก มันดีมากๆนะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือเป็นเลขที่คุณไม่ชอบอะแต่คุณจะมีโชคจากเลขนี้ นะคะ แล้วก็ เดทมาจาก สิ่งที่ไม่มีตัวตน เออ เจ้าที่เจ้าทางได้ นะคะ เพราะชาวพิจิกอะ มีเซนส์นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยสามารถสื่อสาร ทางด้านจิตใจอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ความฝันเหมือนมีเซนส์อะ เออ กับในเรื่องของอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยได้ดีมากๆ ก็จะมีโชคจากตรงนี้เนาะ เลขนำโชคนะคะได้ ศูนย์ห้า นะคะ และเลขห้าเนี่ยเป็นเลขดาวพฤหัสบดีด้วยนะ ศูนย์ห้า นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ชาวพิจิกขอให้ชาวพิจิกมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนะอ่าเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็